สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟครับ เดินวนไปวนมาตามปกติแล้วชายเลิฟ นี่ก็แม่พิมพ์ วันนี้มีของฝากจาก FC นะครับ ส่งตรงมาจาก สะเซิงเซา
เศร้าอีกแล้ว
สะเซิงเซิง เชิงเซา
นะ
เก็บตรงที่อยู่ตรงนี้ไว้หน่อย มีอะไรมั่งครับ ส่งมาให้ ชายเลิฟ โอ้โห มีอะไรครับ
หมู
โอ้เป็นตาแซบโอ้
หมู
เชฟเบเกอรี่
อะไรเจ๊ไม่อะไร
ยังหรอ
อันนี้ขนม
อุ้ยบราวนี่เอ้ย โอ้ห่ออย่างสวยงามมากเลยครับ
นี่ก็ขนม
ครับบราวนี่จับดีๆจับดีๆแม่ม่านมันกลับบ้านละติ
เลิฟกินว่านี่
ไปบ้านแล้ว
แล้ว นี่ก็ขนมนี่
ไว้ใส่บาตรด้วยนะครับ แบ่งคุณตาด้วย พ่อไปตัดอ้อยไหม
ไปเลย
นี่ก็ขนมฮะ
เอาขยะไปทิ้งไปตัดเลย
ขนมฮะ
มีขนมให้คุณตา
บ่มีเงินไปเอายากับเราวะที่เรา
นี่อะไรวะ ทำไมหนักๆนะ
มีอะไรมั่งคะเบาๆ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 
บอกแล้วเอ้าราชันแท้
คนห่อ อย่างบรรจง
เนี่ย
เชี่ยงมือเถอะเดี๋ยวนี้
มันไม่ตะกี้
ก็เอาออกมาแกะข้างหน้าวะ โอ้ยเนาะ
โง่ฮะ
ปลาทอด
เบา
อะไรเอ้า
ปลาทอด
ๆปลาสลิดอู้สุดยอด
อร่อย
ใส่บาตรด้วย อย่าลืมใส่บาตรด้วยนะครับ
สลิด
นี่ก็เหมือนกัน
ปลาสลิด อันนั้นอะไรคะ
แล้วก็สลิด
เหมือนกันฮะ
เหมือนกันสลิดเหมือนกันค่ะเอาไปใส่ช่อง
ใช่
เอาไปพ่อใหญ่ทอดเอาไปพ่อใหญ่น้ำ
ฟิตไว้เลย เอาไปใส่ช่องฟิตไว้
เอาไปคนห่อหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวเก็บเอาไปเก็บใส่อันนี้ใส่ตู้เย็น อันนี้ใส่ช่องใส่
ต้องฟิต
ใช่ใส่ช่องฟิตใส่ถังเลยใส่ถังน้ำแข็ง
แกะออก อันนี้แกะออกก่อน
ใช่แกะออกก่อน
ได้กระดาษมันเปียก
ใช่ แกะออกเก็บกระดาษไว้ ยังดีๆอยู่ค่ะยังดีๆอยู่อุ้ยสดใหม่
เย็นๆเลย
เออแกะออกมามันลูก
จะได้ใส่บาตรด้วยนะคะ เบาๆหน่อยมันสีซ้ำ
มันไม่ใช่ขนม
มันไม่ใช่ขนมกับมันสีซ้ำ
มันเป็นปลา
ปลาแล้วเอาไปใส่ถังน้ำแข็งไว้เลย
ไม่ใช่ปลามัน
ขอบพระคุณ FC ใจดีมากๆนะคะ ขอให้
อันนี้ปลา
FC
นี่ก็ปลา
มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวย เฮงเฮงเฮง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
อย่าเห็นกินมากนะ อ้วน
เก็บเอาไว้ขายหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ใส่ไว้ขาย อันนี้ไปใส่
อันนี้อเลิฟกินดีนี่อะไร
เลิฟกินได้
ครับ
พ่อ
ชิม
เอาไปให้ชายเลิฟชิมหน่อย
เดี๋ยวค่อย
กินได้ไหม
ยังช่วงนี้ยัง
คุณพ่อเลิฟบอกว่า
ให้ลำไส้ดี
ช่วงนี้เลิฟยังกินไม่ได้
แล้วคุณพี่กินแทน
คุณพี่กินแทน เอาคุณพี่ลองชิมสิ พ่อบอกว่าเลิฟลำไส้ยังไม่ค่อยดีนะคะ
เดี๋ยวพี่กินแทนไม่เป็นไร
คุณพี่ น้องเลิฟบอกว่าเดี๋ยวคุณพี่จะกินแทน <laughs>
กินไง
โอ้โห
อือหืออร่อย
<laughs> อร่อยเอาไปใส่ถังใส่น้ำแข็งไว้ แม่พิมพ์
เงียบไป
นางก็ยืนโยกแบบสบายใจ
มันเหี่ยวไอ้เฮิน
คุณชาย เดี๋ยวนี้ก็เดินหลบไปหลบมา
งูเหงื่อล่ะ เอาไว้ก็
อาบน้ำให้ก่อนไหม
เดี๋ยวกลับมาให้อาบ
กลับมาค่อยอาบ
เดี๋ยวไปตัดอ้อยบ้าง
ไปถนนพ่อ
อันนี้อันนี้ก็ยังนะ
แบ่งไปให้ตาด้วยไปตัดอ้อย หิวแล้ว
เดี๋ยวไปตัดอ้อยก่อน
ดูอาการชายเลิฟวันที่14ตอนเย็นนะครับ
นี่ว่า400ยาวๆทุกคนต้องไหวนะ ขาไม่แรงอย่างมันได้ยาว เสาบนมีค่า
นางก็โยกใส่กันแล้วลูกกับลูก พ่อไปตัดอ้อยแล้วตัดอ้อยให้ชายเลิฟ อ้อยแม่พิมพ์ก็มีอ้อยชายเลิฟก็ต่างหาก อ้อยชายเลิฟจะเป็นอ้อยกรอบ เอายางวนไปเอาลูกวน เสียง พ่อออกจากบ้านแล้วเสียงแบบนั้น คุณแม่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยกิน กินหมดมือแล้วพักไม่เป็นหยัง พักหน่อยครับพักหน่อย พักก่อนลูก ให้แม่ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งก่อน อ่ะ หยุดเลยหยุดเลย อ่ะ ขี่แต่เงี้ยวเฮียนะลูกห้องเอา พอไปตัดอ้อยมาให้กินถอยเอามาอีกเพียมถอย ถอยลูกถอย ถอยมาอีก จะไปขี่ใส่หมองนอนไหม ถอยด่างมาไกลๆเพีย โยกนั่งโยกไป สบายใจ เอาที่สบายใจเลยลูก เครียดอีหยังหัวส้นเสาน่ะนะ โอ้โกรธพ่อพ่อออกจากบ้าน พ่อไปตัดอ้อยมาให้กินสิห้องเฮ็ดหยัง พ่อก็ก่อไฟล่ะ ก่อไฟแล้ว4 โมง 3 โมง 4 โมงแรงพ่อก็ก่อไฟไปล่ะ ค่ะ ค่ะบ้านหลังใหญ่ FC เฮ็ดให้ FC ใจดีสร้างบ้านให้ช้างครับ ครับ แม่พิมพ์ก็โยกโยกโยก สายโยก วันนี้ไม่เปียกฝนแล้วแม่พิมพ์ถ้าฝนตกลงมากกับบ่เปียก ครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่รักและเมตตาครอบครัว แม่พิมพ์กับชายเลิฟ ครอบครัวของเลิฟ ขอบพระคุณสำหรับของฝากทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม วันนี้ก็มีมา หนึ่งท่านนะครับ จากสะเซิงเซา อ้าว ยืดเซนยืดเซนนี่ละ กองดินบักใหญ่รถไถใหญ่เขามาแกบ <laughs> รถไถใหญ่อันนั้นรถไถน้อย รถไถน้อยก็ย่างดูดูเดี๋ยวนี้ เดินวนไป เดินวนไปหนามนออกลอก ลูกก็เล่นแม่ก็เล่นอ่ะ อ่ะบ่เห็น โอ้ยบัง โทรศัพท์หน่อยผลบ่ฮะ อันนี้ แม่ก็เล่นลูกก็เล่น อ้าวลูกก็เล่นแม่ก็เล่นอ้าว หันหน้าไปเหมือนกันเลย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟด้วยนะครับ ขอบคุณครับ